สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกับบังอีกแล้วนะครับลูกค้าวันนี้เรามาปล่อยรถกันอีกแล้วนะ กับเจ้า Honda HR-V ปี สองพันสิบหก ตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ท็อปสุดตัวซันรูฟครับผม สวัสดีครับพี่
สวัสดี
พี่ทั้งสองคนนะครับผมเป็นเจ้าของรถคนใหม่กับรถ HR-V หายากคันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตสัมภาษณ์พี่นิดนึงเนาะพี่เจอรถคันนี้ได้ยังไงครับ
เขาอย่างจริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจมาหานะคือมาหา ซี อาร์ วี แต่ทีนี้ทางร้านบอกว่ามี HR-V อยู่ตัวหนึ่งจะดูไหมพอไปดูก็ไม่ได้คิดไม่ได้อะไรเลยคือเอาเลยคือมันชอบเพราะว่ามันก็ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปค่ะ
อ่า แล้วพอเห็นรถแล้วตัวรถเป็นยังไงบ้างครับ
สวย <laughs> สวยชอบเลย
อ่า
ใช่ค่ะถูกใจเลย
ใช้เวลานานไหมครับพี่กว่าจะได้รับรถทำเอกสารนานไหมทางร้านบริการเป็นยังไงบ้าง
ไม่นานเนาะ ไม่ไม่ถึงสองสามวันด้วยซ้ำแป๊บเดียวอะค่ะพี่ ใช่ออฟเดียวอะอาทิตย์เดียวเลย
ก็คืออาทิตย์เดียวพอรับรถเลย
ใช่ค่ะ
มีอะไรอยากฝากบอกกับคนที่กำลังจะออกรถกับทางสีคิ้วรวมรถไหมครับ
ก็ถ้าใครกำลังหาหารถอยู่เนาะทั้งกระบะรถเก๋งก็มาแวะดูก่อนได้ค่ะคือที่นี่โอเคค่ะพี่พี่เขาบิ้วรถดีด้วยโอเคทุกอย่างเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับลูกค้า ใครที่อยากได้รถสวยๆแบบนี้อีกนะรอติดตามทางเพจร้านของเราได้เลย โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับผม